สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นการอ่านดวงทั่วไปของเดือนพฤษภาคมนะคะในพื้นฐานดวงการเงินการงานความรักนะคะว่า มีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรนะคะเดือนนี้ คุณดูเหมือนจะมีภาระอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะมีหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะมีเกณฑ์การตัดสินใจมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะสำหรับบางคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานหรือว่าภาระอะไรที่คุณแบกรับไว้แล้วคุณอยากจะเดินออกไปไกลๆมากๆเลยนะคะ สำหรับบางคนนะคะหญิงแบบ มันมีแต่ไพ่สุขภาพ มีไพ่แห่งการ เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาต้องพักรักษาตัวอย่างเงี้ยหลายราศีแล้วนะหญิงอยากให้คุณดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะในเดือนนี้ อาจจะเกิด สำหรับบางคนนะมีปัญหานะคะที่คุณจะต้องแบกรับในเดือนนี้ซึ่งก่อความจุกจิกใจให้กับคุณนะคะทำให้คุณเครียดทำให้คุณเบื่อหน่ายนะคะคุณต้องใช้สตินะคะแล้วก็วางแผนดีๆนะคะ ปัญหาพวกนี้นะคะก็จะผ่านไปได้นะคะ ระวัง การมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะราศีนี้ โอเคเรามาดูเรื่องของการงานนะคะ สำหรับราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานคุณอาจจะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะที่ท้าทายความสามารถของคุณนะคะหรือว่าอาจจะมี โอกาสดีๆทางด้านการงานมาให้คุณก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็เป็นอีกราศีหนึ่งนะที่หญิงมองว่าคุณมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะซึ่งดีกว่าเดิมนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะออกจากที่เก่านะคะเพื่อไปเริ่มต้นงานที่ใหม่นะ จริงด้วยนะคะ คุณมีโอกาสนะที่จะลาออกนะคะ อย่างกระทันหันเพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ดีกว่าเดิมนะไม่ใช่แย่กว่าเดิม เป็นงานที่มีความก้าวหน้ากว่าเดิมได้เงินเยอะกว่าเดิม นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นงานที่จะต้องมีการเดินทางเยอะๆหน่อยนะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของการย้ายงานนะคะ การงานของคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ยังทำงานทำเงินให้คุณได้อยู่ ระวังการทำงานลับหลัง ทำอะไรลับหลังเจ้านายด้วยนะ <laughs> เผื่อนะคะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ดีมีโอกาสที่จะโดนเปิดโปงได้ เปิดเผยได้นะคะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะ คุณยังพอมีเงินใช้นะ แต่หญิงรู้สึกว่า คุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง เหมือนกับว่าใช้จ่ายไปกับความบันเทิงเยอะไปหน่อยนะคะ ยังไงก็ลดการช้อปปิ้งไว้หน่อยนะคะ อาจจะทำให้คุณมีปัญหาในการใช้เงินได้นะคะ โอเคนะคะ เรามาเช็คดวงความรักนะคะ ของเดือนพฤษภาคม กันหน่อยเนาะสำหรับราศีมังกรนะคะ ว่าเดือนพฤษภาคมนี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้ คนโสดว้ายโทษโทษโทษ หญิงมองว่าน่าจะมีใครนะคะ เข้ามาขายขนมจีบให้คุณ นะคะ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจหรือว่า คือเขาเข้ามาแบบ ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ ซึ่งมีโอกาสนะคะ ที่เขาอาจจะเป็นคู่รักของคุณนะคะเป็นคู่แท้ของคุณมีโอกาสเลยนะคะ คนนี้อาจจะเข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วคุณก็ได้คบกันนะ แล้วก็เป็นรักที่ค่อนข้างมีอนาคตไกลนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลืออะไรคุณบางอย่างก็ได้นะ น่าจะเป็นอาจจะเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคุณด้วยนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนที่ มีฐานะดีมากนะคะ <laughs> เป็นคนรวยนะคะ หญิงมองว่าเขาเป็นคนมีตังค์นะคะ คนนี้ เป็นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ ก็คือคนที่เข้ามานะคือมีแต่เรื่อง ของเหรียญเลยมี6เหรียญ9เหรียญคิงเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นควีนเป็นควีนถ้วยด้วยนะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนอบอ้อมอารี มีความอ่อนโยนนะ อิจฉา ราศีนี้ นะคะ แต่ก็มีเกณฑ์นะที่ จะเข้ามาแล้วคุณไม่พร้อม คุณหวาดระแวงนะ คุณอาจจะแอบสืบเรื่องของเขาก่อนด้วยนะ คนคนนี้เข้ามามีอิทธิพลกับคุณมากนะ บางทีคุณคิดมากจนคุณนอนไม่หลับเลยนะ คุณอาจจะเคยเจ็บกับความรักมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวหญิงมาดูไพ่ Oracle สิ เขาบอกว่าให้โอกาสกับความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ด้วยนะ <laughs> ให้มีความเชื่อความศรัทธาในความรักเข้าไว้นะคะ ปลดปล่อยอดีตไป นะคะ ไพ่ออราเคิลออกมาบอกแบบนี้นะคะ ให้โอกาสกับความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ รักครั้งใหม่เนี้ยนะคะ โดยพื้นฐานคือรักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ให้เชื่อในความรักนะคะ แล้วก็ อดีตที่คุณเคยเจ็บมานะก็ปลดปล่อยมันออกไปนะคะ มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณได้เจอรักแท้ก็ได้นะ โอเค เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ สำหรับนะคะ คนที่มีสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ หญิงมองว่าเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะ ยังไม่ชัดเจนต่อไปเหมือนกันนะคะสำหรับ ราศีมังกรสถานะความไม่ชัดเจนนี้ก็ยังส่งผลให้คุณ เครียดอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเขายังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้นะคะ ยังมีแบบสองไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ The High Priestess ขึ้นมาด้วยอย่างว่า เดือนนี้มีแนวโน้มสูงที่ ก็จะยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะ คือ The High Priestess เข้ามาเห็นไหมคะ ข้างหนึ่งมันดำข้างหนึ่งมันขาวมันก็ยังแบบนี้อยู่นะคะ ไม่ชัดเจนไปทางใดทางหนึ่งนะคะ เดือนนี้ก็ยังจะต้องเจอปัญหาอย่างนี้อยู่นะ โอเคสำหรับนะคะ ความรักของคนมีคู่แล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่แล้วมีความสุขดีนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ช่วยกันทำมาหากินดีมาก ต่างคนต่างรู้หน้าที่นะคะ คุณมีหัวหน้าครอบครัวที่ดีนั่นเองนะคะ เขารู้จักหน้าที่ของเขานะคะทำให้คุณ มีความสุขนะคะ เดือนนี้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ หรือไพ่อยากออกมาเตือนอะไรไหมคะ อ๋อไพ่ออกมาเตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่ก็มีประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น general reading นะคะ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ยังไงก็ ฝากช่อง Jaoying Tarot ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ